เอาละครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผม เราก็มาอยู่กันในเกม Marvel Future Revolution นะครับ ในในคราวนี้นะคลิปนี้ผมก็จะมาลองเล่นตัวละคร อ่าตัวนี้นะครับผม Doctor Strange นะครับผมหรือหมอแปลกนั่นเองนะครับผมไอตัวนี้นะโดยปกติผมก็เห็นคนเล่นเยอะนะเพราะว่ามันเล่นง่ายนะผมมันเป็น carry ดีๆนี่เองนะครับผมเป็นตัวที่มี damage นะ อ่าเป็นเป็นเป็นสายพลังเวทนะนะโอเคเป็นตัวเวทนะผมอันนี้แต่งตัวผมนึกว่าเจไดอะ <laughs> เออไม่เป็นไรนะครับก็ลองเล่นดูนะตัวนี้ คราวนี้เกมนี้มันจะมีความง่ายของมันก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเกมแบบ auto ด้วยนะมี auto bot ด้วยนะผมก็คือกด bot ตรงเนี้ยเรากดวิ่งโจมตีเขาเรียกว่าอะไรนะกดทำ quest อะไรอย่างเงี้ยมันทำง่ายมากเลยนะครับผมอ่าแล้วคราวนี้รอบที่แล้วผมเล่นของ Spider-Man ไปก็เลยแบบว่าอาจจะมีกระตุกคลิปมันดูไม่ดีมันดูฟังแล้วลำบากนะครับผมงั้นเรามาเล่นกันในคลิปนี้กันดีกว่านะเพราะว่ารอบนี้ผมอัดผ่านมือถือนะผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับผม ซึ่งภาพมันน่าจะดีกว่านิดนึงนะขึ้นมานิดนึงนะแต่ว่ามีความกระตุกหน่อยนึงเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีไม่ดีนะครับ มันไม่ค่อย mix and match กับตัวโปรแกรมสักเท่าไหร่นะครับผมตัวแอป อ่ะคราวนี้นะครับผมอันนี้เป็นตัวละครที่สองที่สร้างขึ้นมานะเป็น Doctor Strange นะครับผมเราก็มาลองเล่นดู นะอันดับแรกไปทำ quest กันก่อนดีกว่ามันมีอะไรให้รับบ้างอ่ะไปดูที่ร้านค้านะ อ่ะเราก็ซื้อไปเลยครับผมซื้อไปนะทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสกับพวกนี้นะผมเราก็ลองเข้าไปเลยนะ มันมีอะไรให้ใส่แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลย เพราะว่าตอนเริ่มต้นมันค่อนข้าง ง่ายๆครับผมอย่าไปคิดอะไรมากขอแค่มันเพิ่มให้ได้ก็พอ นะหลังๆมาเราค่อยไปปรับเปลี่ยนนะครับผม การใช้พวกกงพวกการ์ดพวกอะไรอย่างนี้นะมันมีการ์ดมีอะไรบ้าง คือถ้าระบบไม่เยอะมากอ่ะมันก็กำลังดีนะผมว่าตอนนี้ถือว่าโอเคนะครับผม แต่ถ้าใส่ระบบมากกว่านี้ผมว่าผมก็ปวดหัวเหมือนกันนะ เพราะว่าแค่มีระบบเริ่มต้นของมันก็มีทั้งการ์ดมีทั้ง rune นะไอตัวนี้มันเหมือน rune นะครับไอตัวเนี้ย ตา battle นะครับผมถ้าตีความง่ายๆก็เป็น rune นะเนาะ อารมณ์อย่างนั้นนะครับผมแล้วก็มีเสื้อผ้านะครับพวกพวกเอ่อ เอ่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผมตรงนี้เราก็บอกได้นะก็มีพลังลบก็คือพลังต่อสู้หรือ ซี พี บางเกมก็เรียกเป็นอย่างอื่นเป็น power เป็นอะไรก็ว่าไปนะครับผมแต่ก็อยู่ในความหมายเดียวกันนะครับมีเลเวลนะครับพลังโจมตีพลังป้องกัน เอช พี นะครับผมถ้าบางเกมก็จะแบบว่ามีพลังเวทแยกกันเนาะเวทแล้วก็ไม่ก็เป็นพลังเอ่อ damage กายภาพอะไรอย่างนี้ไปนะครับผมเราก็ข้ามตรงส่วนนั้นไปเนาะ โอเค ตรงนี้ยังมีใครที่ไม่เข้าใจบ้างครับ ก็คงจะต้องพูดพูดคนเดียวอีกแล้วนะครับโอเค เอาเป็นว่าเราไปดูอีกจุดหนึ่งสิครับมันมีสีแดงอยู่ข้างบนแต่ผมขอกดไปดูหน่อยดีกว่านะครับผมกระเป๋าของผมนั่นเองครับเพราะว่าเรายังไม่ทำการเปิดกระเป๋านะครับผม ได้รองเท้ามานะรองเท้าพวกนี้ไม่ต้องไปซีเรียสอีกแล้วนะครับผมเพราะพวกนี้ก็สามารถย่อยได้นะครับผมแล้วก็เอามารวมกันดีกว่าส่วนใหญ่ผมอาจจะเอามารวมกันนะเอามารวมเอาแบบว่า เอามาเป็นวัตถุดิบในการเพิ่มดาวนะครับผม โอเค ก็เล่นอย่างนั้นนะครับผมเล่นง่ายดีเนาะมันก็ดูเพลินๆดีนะครับผม ไอตอนแรกเนี่ยโคตรสับสนเลยนะครับ เล่นแล้วสับสนมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือโอเคมากๆเลย เพราะว่าตอนแรกนี่โอ้โหแบบมันดูเยอะอีลุงตุงนางไปหมดอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดเลยแบบลายตาครับผม แต่ตอนนี้คือผมเล่นได้สบายมากครับผมถ้าเห็นผมผมพูดบ่อยๆหรือว่าผมพูดอะไรอย่างนี้ต้องขออภัยด้วยนะ ว่าผมก็พยายามอธิบายด้วยนะครับ บางคนที่เข้ามาดูแล้วก็ยังไม่เข้าใจนะครับผมเราก็ต้องทำให้เขาเข้าใจก่อนนะครับ อ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโกรธผมนะถ้าเกิดเข้ามาดูแล้วแบบพี่พูดพร่ำอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะครับผมก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ พยายามอธิบายให้เข้าใจก่อน เผื่อไม่มีบางคนเข้ามาแบบยังไม่เคยเล่นแล้วไม่เข้าใจนะครับผมอันนี้อัพอัปเกรด skill นะครับผม อ่าในบางโอกาสนะบางคนนะอาจจะอัพ skill ที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางคนก็อยากจะเปลี่ยนลองดู skill ใหม่ๆนะครับ โอเค อันนี้ผมเข้ามาเล่นตัวนี้นะ จนเลเวลยี่สิบแล้วนะครับผมเลเวลยี่สิบนี่คือสามารถปลดล็อกอีก skill skill สุดท้ายได้ก็คือดาบนะครับผม นี่ skill Eldritch เอ่อตัวนี้นะครับผม Eldritch Sword นะครับผม Eldritch Sword ไอตัวดาบนะครับผมมันจะเป็นดาบ กึ่งสสารนะครับผม ดูนี่มีตัวอย่างให้ให้ดู อารมณ์มันเหมือนเราเราเล่นเกม Devil May Cry เวลาเราดู skill ว่าเวลาเราใช้ skill อะไรอย่างงี้เนาะเป็นอย่างเงี้ย กับหลายๆเกมอะนะ ผมว่าโอเคนะผมชอบอย่างงี้ เออ นั่นแหละ เป็น skill ฟันระยะใกล้นะครับผม ผมจะลองใช้ skill นี้ดูนะ แต่ว่าตอนนี้คือเราจะใช้ skill basic ให้ท่านให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนดีกว่านะครับผมก็คือ skill แรก นี่ skill ตรงนี้นะครับผม Master of Mystic Art นะครับผม ไอตัวเนี้ยเป็น skill ที่บอกเลยว่า มันมีความสำคัญจริงๆนะ เพราะว่ามันจะช่วยในการทำ ซี ซี นะครับผม มันจะล็อกศัตรูนะครับผม เนี่ยมันล็อกอย่างนี้นะครับผมทำให้ศัตรูเนี่ยมัน ติด ซี ซี ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้หรือขยับอะไรไม่ได้อะไรประมาณนี้นะ ในเชิงความหมายนะมันเป็นการควบคุมศัตรูนะครับผมสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันต่อมานะครับผมมาดูที่ skill ที่สองนะครับผม skill ตัวนี้นะคือวงแหวนแห่งลากาตอลากาดอใช่ไหมถ้าผมอ่านอ่านผิด <laughs> หรืออ่านถูกไหม แล้วบางทีตัวมันเล็กไปเราดูผ่านมือถือเนาะ อันนี้เป็นห่วงโซ่นะครับ หิวกระหายไอตัวเนี้ยความเป็น mastery ของมันโอเค โจมตีเป้าหมายนะ มันจะโจมตีเป้าหมาย โดยรอบเนาะนี่เห็นไหม คือถ้ามองจากรูปเอาง่ายๆคือมันทำ damage เป็นเป็นห่วงโซ่เป็นชิ่งอะมันจะชิ่งไปนะครับผมถ้าถ้าคุณรู้จักแบบว่าเล่นเกม MOBA มาหรือว่าเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยจะรู้จักคำว่าชิ่งเนาะ คือโดนอีกตัวหนึ่งแล้วก็แล้วก็ไปมี reflection ไปอีกตัวหนึ่งเด้งไปอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งทยอยกันไปอย่างเงี้ยครับผม เนี่ยมาสามตัวหนึ่งสองสามโดนสามตัวเลยนะครับ ประมาณนี้นะ มันจะเป็นการสร้าง damage นะครับสองร้อยหกเปอร์เซ็นต์ อืมดีนะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะเป็นการเป็น skill ฟาร์มที่ดีเลยก็ว่าได้นะครับผม มาดู skill skill ที่สามดีกว่านะครับ skill ที่สามเป็นอัญเชิญ gateway นะครับผม นี่ครับผม อัญเชิญ gateway skill นี้เป็น skill หากินเลยนะผมก็คือ skill นี้มันทำ skill หมู่ได้ด้วยนะ ดูดิมันโดนโดนได้หลายตัวนะครับผม แต่ว่าต้องเอามาจุ่มกันทีเดียวนะมาจุ่มแบบว่าเอามารวมกันที่เดียว อะไรอย่างนี้นะครับผมเราสร้างเป็น สัญญาณเนรเทศอ่าโอเคตัวนี้ เป็น skill ที่แบบว่าถ้าโดนตัวละครโดนตัวละครฝ่ายตรงข้ามหรือว่าศัตรูเนี่ย มันจะทำ damage รัวๆเลยนะมันจะหมุนเหมือนปั่นตื้อตื้อตื้อเหมือนที่เหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมตรงนี้ครับ skill ที่สี่ครับผม มาดูมาดู skill ที่สี่นะ อ่า Mirror Dimension นะครับผมห้วงมิตินะเป็นห้วงมิตินะทำทำลายมิตินะครับผมตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับผมดูดิ มันจะคุมขังนะครับผม ใน mirror ใช่ไหม mirror ใช่ไหม mirror นะผมว่ามันไม่ใช่มิเตอร์นะ เออโอเคนะครับ mirror เป็นมิติกระจกนะครับผม เหมือนที่อยู่ในหนังแหละมิติกระจกนะครับผม mirror dimension นะครับผม โอเคก็สร้างความเสียหายไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม น่าสนใจนะ แล้วก็จะมีวิวัฒนาการนะครับผมเมื่อเราเลเวลสามสิบเอ็ดนะเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะนี่ นี่มีให้ดูนะครับผมนี่คือท่าต่อไปนะครับผมก็คือ skill เดียวกันนี่แหละแต่ว่ารูปลักษณ์จะเปลี่ยนไปเป็นเป็นเป็นการอัปเกรด นะครับผมอัปเกรดไปเลยอีกขั้นหนึ่งห้าสิบถึงหกสิบเก้านะครับผม น่าสนใจจริงๆแต่เดี๋ยวนี้ผม คือเกมมันเพิ่งออกมาไม่กี่วันเนี่ยคือแบบเห็นเวลร้อยกันเต็มเลย <laughs> นะครับผมผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะ โอเคตัวนี้ก็น่าสนใจแล้วเรามาดูอีกตัวหนึ่งยิ่งน่าสนใจนะครับผม นี่ อัญมณีครับผมอัญมณี ดวงตาแห่งอากาโมโตะนะครับผมอากาโมโตะอัพนะครับ ระเบิดนะตัวนี้ นี่เป็น skill ฟาร์มที่ดีเหมือนกันนะฮะมันจะเหมือนกับ เบรเบรเซอร์นะครับผมรู้จักเบรเซอร์ไหมครับผมใน Dota Dota ทูนะครับผมที่มันจะมีเหมือนกับเมฆอยู่บนหัวแล้วก็แบบจี้ใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด อะไรอย่างเงี้ยมันโจมตีแบบอัตโนมัตินะ auto auto นะครับผม เนี่ยมันจะสร้างลูกแก้วนะครับยิงใส่ศัตรูนะครับผมลอยอยู่บนหัวเนาะ สุ่มโจมตีศัตรูนะผมคิดว่าตัวไหนอยู่ใกล้ก็โดนตัวนั้นแหละประมาณนี้นะครับผมง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นการอัปเกรดนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งดีกว่านะ อ่ามาดูที่ skill ตัวนี้ดีกว่านะตัวนี้ผมจะลองใช้ทีหลังนะพวกนี้ อ่าอันนี้คือการตีธรรมดาการตีธรรมดาผมจะข้ามไปแล้วกันมันตีระยะไกลตัวนี้มันน่าสนใจตรงนี้นะครับเพราะว่ามันตีระยะไกล อันนี้คือ Ultimate Skill นะครับผมตัวนี้เลยนะครับเป็น Active เป็น Ultimate Skill โคตรชอบเลยครับผมเป็นการยกขึ้นแล้วมันติด ซี ซี นะจะบอกไปเลย มันควบคุมแรงโน้มถ่วงครับทำให้ศัตรูนี้ติด ซี ซี ขยับไม่ได้ชั่วชั่วขณะ ลุมตีได้เลยนะ ตุ้มทีเดียวนี่แปดร้อยสามสิบเอ็ดเลยนะครับ แปดร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ damage ของเขานะครับผม อีกสาม skill ผมจะลองใช้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมไปตีมอนให้ดูดีกว่านะครับ skill นี้ให้ดูกันก่อนดีกว่านะครับมันคือ skill อะไรนะครับผม skill นี้ก็คือ Astral Projection นะครับผม ก็เป็นการ ย่างก้าววิญญาณแบบ ประมาณว่าพุ่งไปใส่อย่างนั้นเหรอเข้าสภาวะกลายเป็นของเหลว อืมพุ่งผ่านศัตรูนะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแก่ศัตรูตามเส้นทางเลยนะยิงทะลุก็ทะลุไปเลยอย่างเงี้ย มันมีอะไรเนี่ยทำให้ศัตรูนี่อ่อนแรงด้วยเหรอ สถานะของเหลวจะจะไม่ได้รับความเสียหายใดๆโอ้โหเป็นอมตะด้วยเนาะโคตรเจ๋งเลยครับผม อ่ามาดูต่อมาดีกว่าหนังสือแห่ง วิชานติใช่ไหมวิชานวิชานติหรือวิชาวิชานติ เหมือนอิลูมินาติอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับผมผู้บุกเบิก ลึกลับนะครับสร้างความเสียหายแก่ศัตรูเป็นเส้นทางนะครับเอามีแต่ skill แบบ เอ โอ อี หมดเลยนะครับผม มันก็ไม่ได้มากเนาะประมาณไม่กี่ตัวก็โดนได้หมดนะถ้าอยู่ในเส้นทางนะครับผม โหดมากนะครับผม สองร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า push back ศัตรูที่ถูกโจมตีก็คือแบบโดน โดนผลักไปข้างหลังนะครับ knock back อ่ะผลักไปข้างหลังนะครับผม ผลักให้กระเด็นไป อืมมีซีซีด้วยเนี่ยเจ๋งจริงๆนะครับผม อันนี้คืออะไร Eldritch Eldritch Sword อ๋อใช่แล้วที่ผมบอกไปก็คือดาบสสารตัวนี้ก็มีการง่ายๆเลยตามภาพเลยครับไม่ได้มีอะไรมากทำ damage นะฟันไปข้างหน้า โดนอีกแล้วโดนทุกตัวเลยครับที่อยู่ในระยะนะครับผม สองร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคนี่เรามาพูดถึง skill ก็ถือว่ายาวมากพอแรงแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ขอรุยกันก่อนดีกว่ามีการอัปเกรดอะไร ไหนดูซิผมดูดิ นี้มันมีการเข้าไปเล่นของเอ่อไอตัวนี้ด้วย Kingpin นะครับผม มีใครจะเข้าไปเล่นกับผมไหม เอ่อ ไม่มีอ่ะมีไหมโอเคผมจะเปิด auto นะครับท่านผู้ชมนะครับ เปิด auto ไปเลยนะครับเอาแบบว่าพออยู่รอดนะ ถ้ามันไม่ไหวเดี๋ยวเดินเองนะครับเดี๋ยวเรารอฮีโร่นะครับเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยนะครับมีเวลยี่สิบ ยี่สิบเก้า นะครับแล้วก็แปดสิบสองนะครับโอ้โหเยอะมากเลย โอเคเข้าไปตีเลยครับผม มีตัวแนวหน้านะตัวแนวหน้าของเราที่เป็นตัวกายภาพแบบว่าอยู่ข้างหน้าเลยก็เป็นพวกสไปเดอร์แมน ตัวละครหลักผมก็เป็นสไปเดอร์แมนนะผมชอบเลยนะมันดูยังไงไม่รู้มันดูผาดโผนดี <laughs> Extreme Extreme อะไรเงี้ย โอเคนะครับ อ๋อ อันนี้คือ skill นี้ดูไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะปรับเปลี่ยน skill อีกทีนึงนะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับอีกสาม skill ที่เหลือนะ ก็เวลหนึ่งถึงเวลยี่สิบนะครับผมก็สามารถปลดล็อกได้ทุก skill นะครับ ที่เหลือเป็นการอัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นเฉย กดข้ามไปก็ได้นะมา โอ้พระโอ้พระ ไอรอนแมน ไอรอนแมนนี่ก็ตีระยะไกลนะครับผม ผมว่าถ้ามีถ้ามีทรอนะถ้ามีทรอมานี่คนจะชอบเล่นมากเลย ได้เล่นเยอะอยู่นะครับผม ขอข้ามเลยนะ ข้ามดิ ข้ามดีข้ามดีทำไมไม่ข้ามให้ผมอ่ะ ข้ามเลย คิงพินน่ะมันยังไม่มีคนข้ามโอเค อ่าเดี๋ยว เราก็กดที่ล็อกครับผมเราสามารถล็อกเป้าหมายได้นะ ก็ล็อกเป้าหมายที่คิงพินนะคิงพินตายเดสมอลเล่แล้วนะครับผมเดสมองเท่งแล้ว เราก็จบนะครับจะเล่นต่อก็ได้นะครับผม อีกสักรอบไหมอีกสักรอบไหมเริ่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 ม โอ้มีคนได้สีม่วงด้วยสีแดงโอ้มีคนได้สีแดงครับผมเขาลง dungeon มันเป็น dungeon นะเอาจริงๆมันจะเป็น dungeon นะถ้าพูดกันง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวเราดู skill ไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่มีช้ามีไปเรื่อยๆ มันจะดูมั่วๆหน่อยนะเพราะว่า skill over มาก นี่เห็นไหม ประตูมิติอะฟู เนี่ย ดวงตาแห่งอากาโมโตะนะครับผม จี้ไปเลยครับไฟดูดูที่ไฟสีสีเขียวนะครับผม อ้าวไปขึ้นไปครับผม บินได้บินได้ มาแล้วสามเกลอ เอาเฮ้ยมัน เปลี่ยนทีมใหม่อะเนี่ย มีสตอมเข้ามาด้วยนะครับผมสตอมเวลหกสิบหกนะครับเข้ามาด้วย ผมต้องเอาสไปเดอร์แมนเข้ามาเล่นละ เอออาอากาโมโตะ <laughs> ดวงตาแห่งอากาโมโตะ มาแล้วคิงพิน เมื่อไหร่จะข้ามมันนี่พี่ ถ้าข้ามไม่หมดมันก็ไม่ได้ข้ามนะพี่ ขอข้ามได้ไหมไม่ได้ ลุยเลยมา เราจะล็อกไปที่ ตัวนี้เลยครับผม โอ้โดน damage ไปนิดนึงนะ เอาเลยคิงพิน เพื่อนเรามันเลเวลสูงนะครับผม เพื่อนเราเลเวลสูง ก็เลยทำให้จบเร็วนะครับ ถ้าโดยปกติเลเวลเท่ากันแบบผมนี่ก็ตีสักพักหนึ่งอะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอยู่ที่การทำ damage แล้วก็ระดับ rank อืมนี่ rank เจ็ดโอ้เขาได้สีม่วงฮะสุ่มได้เหรอ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลองอีก เอาพื้นที่ไม่พอได้อย่างไรนี้ แยกชิ้นส่วนครับ เอาเริ่มครับผมเริ่มเริ่มเริ่มครั้งสุดท้ายครับผมครั้งสุดท้าย ดู skill ไป ลักษณะการเล่นแต่ว่าส่วนใหญ่คนจะนิยมเล่นนะครับ Doctor Strange นะครับผม ก็ผมว่าแนะนำไหมผมก็แนะนำนะเพราะว่ามันเล่นง่ายตัวครับ Doctor Strange ยิ่งทำ damage เยอะนะครับ damage มันจะมีพวก crit พวกอะไรเนาะมันเยอะมันก็อืมอยู่ระยะไกลก็ยังไม่ถึงตัวก็ตายก่อนนะครับแล้วก็มี ซี ซี เยอะด้วยนะครับ เล่นสไปเดอร์แมนก็ได้นะสไปเดอร์แมนก็มันเหมือนกัน เพราะว่า พวกนี้มันมีแฟนเยอะนะครับผมมีแฟนเยอะสไปเดอร์แมนไอรอนแมนอย่างเงี้ย แต่แต่กัปตันนี่รู้สึกเงียบๆอยู่นะ <laughs> แต่คิดว่าเยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกัน Scarlet Witch ด้วย เออไม่ใช่ Scarlet Witch สิมันยังไม่มาไออะไรนะ ผมพูดผิดขอโทษขออภัยด้วยนะ ไอ Black Widow ใช่แล้ว Black Widow ผมจะลองเล่น Black Widow อยู่ มี Black Widow Storm นะครับผมยังไม่ได้เล่นเลยแล้วก็ อีกตัวหนึ่งคือ Star Lord นะครับผม Star Lord เห็นอยู่บ้างนะ โอ้โหเพื่อนมา เอาครับผมอ้าวันหลัง <laughs> ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเล่นอยู่เพื่อนเดี๋ยวหนึ่งมาครับผม ผมลืมปิดแจ้งเตือนตรงนี้นะ อุ้ย ดาบหมุนติ้วๆเลย เอานี่ครับเอานี่ครับ เออเออเออมาให้ครบเลยมารอบสุดท้ายของฉัน อืมไม่กดไม่ได้มัน <laughs> คิงพินนะจิ้มไปที่คิงพินแล้วก็ล็อกมันไว้เลยครับผมถ้ากลัว เอ้าจบแล้วเพื่อนเราเลเวลสูงมากครับผมตุ้มทีเดียวตายเลยนะ อ่าโอเคเราก็ออกไปเลยนะครับผม ปึ๊บมันได้รางวัลแล้วไง อืม แล้วก็มาดูที่ตรงนี้ครับผมมีอะไรบ้างไหมมีอันนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ นี่อ่ะ ไม่มีนะไม่มีแล้ว โอเคครับผม เสร็จแล้วเราก็ กดที่ Omega Pass นะครับผม รับรางวัลไปก่อนนะ นี่ โอเคครับผม เป็นไงเป็นไงทุกคนผมว่าโอเคนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผม ก็ดูมาทั้งหมดสามเกมรวดเนาะก็ใช้เวลาสักพักใหญ่ๆนะครับ โอเคนะครับผมอันนี้ก็เป็นการรีวิวตัว ด็อกเตอร์สเตรนจ์ นะครับผมถ้าเกิดใครสนใจตัวนี้อยากจะเล่นตัวนี้นะครับผมเอา ผมลืมลืม skill ได้ไงวะเดี๋ยวขออภัยครับขออภัย เออเออเล่นมาตั้งนานมาลืม skill ได้ไงวะเออได้ได้ได้ลืมลืมลืม ขออภัยอย่างแรงขออภัยอย่างแรง skill skill เราก็ต้องมาปรับ skill กันก่อนนะครับผม อันดับแรกนะผมจะใช้ตัว ไอ้ตัวนี้ ผมจะเอาออกนะครับผมจะเปลี่ยน เปลี่ยน skill นะ เอาตัว ดาบมาใส่แทนนะครับผม ตัวนี้ ใส่แทนตัวนี้แล้ว มิติผันผวน skill พุ่งนะเอ้ย skill พุ่งนี่ผมใส่เป็น ตัวนี้ก็ได้ โอเคนะครับผม แต่อากาโมโตะนี่ก็ไม่ไม่ไม่ใส่ โอเคนะเดี๋ยวเราไปตีอย่างอื่นดีกว่านะครับ แม่จะรีบจบเลยโอ้ยขออภัย ลืมลืมนึกถึง skill พวกนี้เลย แหม
The Vision Core is designed to.
รีบรีบจัดไงรีบจัดไง เออรีบจัด
How I arrived here. How may I assist you?
กูไม่ได้ปั้นตัวอื่นหรือไง <laughs> เออเอาไปเราไปไป New Stark City กันดีกว่านะ โอเคเราก็มาตรงนี้ปุ๊บมาที่รอยแยกเรากดข้ามผมจะข้ามอย่างเดียวเลยนะไม่ต้องไปดูอะไรมากนะครับผมเพราะว่าตัวเกมมันเราต้องตีอย่างเดียวเน้นมันนะผม ไม่เข้าใจก็กลับมาดูอีกทีหนึ่ง <laughs> ไปไปเลยเกมมันจะเล่นไปเองครับผม
Are you still getting my signal?
ปึ๊บ
You have to Be careful out there.
ปื๊ดบินฟูวัดไปเลยครับผม นี่เริ่มเห็นมอนแล้วเราเริ่มมีมอนเราจะตีมอนนะผม มาดู skill นะปึ๊บปึ๊บฟันใช่ไหมพุ่งใส่ นี่พุ่งครับผมปล่อยรังสีปรึ้งปรั่งปรึ้งปรั่งเอออากาโมโตะอาบะโกปึ๊บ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 เลย เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวมาดูกันช้าๆดีกว่า ผมจะเป็นปิด auto ไว้ก่อน ตีธรรมดาครับผมตีธรรมดา นี่นี่โหตีธรรมดาตีหลายตัว เอาดูหนังสือนะ skill หนังสือนะผม ฮิชตูม laser beam ครับผมอ่าตรงนี้นี่ พุ่งใส่ เอออันนี้ดูไม่แรงนะดูดาบดูดาบดีกว่าดาบดีกว่าโชงเชงโชงเชงนะครับผม โอเคนั้นปล่อย auto ต่อต่อไปเลยดีกว่านะครับผม อ่ะจบแล้วนะครับไปไปคุยกันต่อไป บินไปแล้วนะ นี่นี่ชอบ skill ไอ้ดวงตานี่ครับผม อากาโมโตะนะครับผม มันยิงตลอดนะมันโอเคนะมันฟาร์มดีครับผมเกมนี้ตัวนี้นะครับ
Please, you have to help. Bye.
ไอตัววิญญาณนี่ผมจะเปลี่ยนนะเอาอย่างนี้ดีกว่า ถือว่าเราเห็นแล้วนะมันก็ มันจะไปสู้ก็ดูไม่ work อะครับผมเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนดีกว่าเป็นเอ่อ เป็น skill ตัวนี้นะครับผม ไปดูที่ skill นะ ผมไม่ใช่ skill ไอตัววงนี้ครับอัญเชิญ gateway นะครับผม นำมาใช้แทนวิญญาณนะครับผม gateway รู้สึกว่ามันโอเคกว่านะครับและดูแรงกว่าด้วยนะ นี่ผมเอา gateway ลงมานะครับผม มันคุ้มจริงๆ gateway
My magic grows ever stronger.
เอา ลุยกันเลยครับผม จัดการลงโทษนินจานะครับผม โอ้ผมท่ามฟันนะผมอยากได้ฟันฟันต้องนี่เลย ยิงลำแสง ลำแสงนี่ก็ ก็ดีนะเพราะว่ามันผลักไปด้วยนะครับผม แม่จะรีบจบลืมไป <laughs> อายเลยเมื่อกี้อายอะ เอ้ยเนี่ย โอเคนั่นแหละนั่นแหละฟันฟันยิง gateway เข้าไปเพิ่มแล้วก็ยิงนี้ต่อครับผมเจ็บมากครับผม เนี่ย set set skill ประมาณนี้กำลังสวย เฮ้ยมีเลือดไหลด้วยเมื่อกี้ เห็นแวบแวบ นี่นี่
That is enough.
นี่ดวงตามันจี้ไปเรื่อยตุ้ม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 มาดู ulti ulti เฮ้ยยกขึ้นเฮ้ยตุ้ม แตกยกทีมครับผม สวยจริงๆสวยจริงๆ โหตรงนี้มีไอรอนแมนมา
Spell should do.
กำลังฟาร์มอยู่ด้วยนะครับ โผเข้าไป โผเข้าไป ลงลงโทษอะไรครับ skill บอกไอ้ไม่ใช่ไอ้ตัวภารกิจนะบอกว่าลงโทษจอมคาถานะครับแฮน
That is enough.
แล้วก็ต่อสู้กับ Warrior Hand นะครับผม พวกนี้เป็นนักโทษใช่ไหม ยิงเข้าไปปุ๊บโดนล็อกแล้วฟัน gateway ถ้าโดนแบบ โดนตัวเดียวมันก็ดูไม่คุ้มนะมันต้องแบบหา skill ที่มันสามารถดูดเข้ามาแบบ อยู่กันเป็นจุ่มเดียวนะครับเป็นกลุ่มกลุ่มเดียวอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบโจมตีไปเลยอะไรเงี้ยนะ มันดูโอเคกว่านะ กูมีคนได้ของนะครับสีส้มนะครับ อยากได้เหมือนกันอยากได้สีแดงนะครับ <laughs> อ่าติดสถานะเลือดไหลฟื้นฟูไม่มีฟื้นฟูมามันมีเสียมันมีขวดยาไง auto ขวดยา <laughs> ฟันเข้าไป ปึ้ง จะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะ ulti จะมานะอีก ulti หนึ่งนะครับ
Doctor is here.
ภารกิจตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะขอจบไว้ก่อนดีกว่านะครับผมจะมันนาน ฮึบป้วงเข้าไป gateway จีด นี่นี่ ulti มาได้ ulti อ่ะ เอ้ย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  ไปไหนต่อครับผมเหลืออีกตัวหนึ่งก็ นี่ นี่ไงตัวนี้ครับผมตัวนี้ ตัวข้างหลังเราครับผม เออเออไอ้นี่บอสบอส mini boss mini boss ต้องยกขึ้นนี่อ่ะมันโดนยกแล้วมันโดนยกแล้วฟาดลงเจ็บเลยนะครับผม mini boss นะครับผม
Should do.
ก็ mini boss นี่มีผลกับ skill นะก็คือแบบ คือเราใช้ skill แล้วก็มันมันได้รับผลด้วยแต่ถ้าเป็นพวกบอส dungeon บอสใหญ่พวก Kingpin อะไรเงี้ย มันจะไม่ค่อยได้รับผลเท่าไหร่ครับผมไม่ค่อยติด ซี ซี ไม่ค่อยอะไรครับผม แต่ว่ามันรับ damage นะครับ รับแค่ damage เท่านั้น นะครับผมโอเคนะครับผมอ๋อก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวด็อกเตอร์สเตรนนะครับผมในชุดเจไดของผมนะ <laughs> เออก็ก็มันก็เป็นตัวละครที่โอเคตัวหนึ่งเลยครับเล่นง่ายมากนะครับผมความง่ายระดับหนึ่งดาวเลยนะครับผมก็คือเล่นง่ายมากๆนะครับผม เอ้ยความยากไงความยากระดับหนึ่งดาวแปลว่ามันเล่นง่ายมากๆโอเคนะครับ ตัวที่เล่นยากๆนะที่เขาบอกว่าเป็นตัว อะไรนะกัปตันอเมริกานะครับผมสี่ดาวใช่ไหม ก็นั่นแหละครับผม ก็ยังไม่เคยเล่นเดี๋ยวจะลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะขอเป็นตัวอื่นดีกว่าอาจจะเป็น ไอรอนแมนนะครับไอรอนแมนนะเห็นเยอะเหมือนกันไอรอนแมนก็เยอะนะครับผมแล้วก็ สกาเลตไม่มีไอตัว Black Widow นะครับ Black Widow เพราะว่า ไอ ดี นี้มันได้ประมาณแค่สี่ตัวยังไม่ปลดล็อกที่เหลือนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะครับอาจจะเป็นคอนเทนต์อื่นหรือยังไงก็ว่ากันตามนั้นนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ